ว่ามีด่านตั้งท่านไม่ต้องกลัวท่านแวะเซเว่นก่อน
เออบอกวิธี
ซาลาเปาสองลูกนะจำนะจดเอามาจดเลยซาลาเปาสองลูก
เออเออเออ จดจดจดกันเลย
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวบีทาเก้นนะขวดหนึ่ง
เออ อืม
อัดไปให้เต็มที่เลยนะและถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ข้าวอีกสักกล่องหนึ่งกินไปเลยอัดไปให้แน่นเลย
ดีเลย แป๊บเดียวสร้าง
เฮ้อเวลาติดคุกจะได้ไม่หิว กินไปเลย
นี่มึงจะพูดทำไมเนี่ย
โอ้ยชอบกูเห็นคนหางี้ก็ยากเล่น คนค่ำดิ
มามานี่มาใส่เสื้อให้กูก่อน
อ่า
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหใส่ยากว่ะชุดคนรวยเนี่ย
โอ้ย ไอ้นี่ ใส่ไปเถอะไอ้นี่นอนยักคิ้วให้กูตะพึดเลย
มันไม่เห็นกูจะยักคิ้วให้
ข้างหน้าว่ะ
เฮ้ย กูใส่ถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกใส่ไปเถอะ มึงอย่าลืมใส่หัวนะ
ใส่นี่ไงกูใส่หัว
ไม่ใช่ กูไม่ได้ให้ใส่หัวใส่หัวเนี้ย
อ่ะ
ใส่หัวใส่หัว อะไรใครนินทา ครับเออใส่ไปงั้นแหละดีดีดี ใส่เข็มขัดด้วย มึงให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์กูข้างชาติเนี่ย
เมียพี่พาด
เมียวิพากษ์ อันนี้มึงเสร็จแล้วจะได้เปลี่ยนให้กูมั้ง
เอาเอา
นี่อย่านั่งมอไซค์นะโต้ลงไตห่าเลยหัวมึงอะ
ตาคนนี้หัวสูง เอาเอา ได้ใช่ไหม
มึงอะได้ปะทำไมมึงยืนอย่างนั้นแล้ว มึงไหวเปล่า
ไหว
ดูมีสง่าราศี
ใช่รู้ก่อน
อะไรวะแค่ยิ้มแค่นี้คนค่ำงั้นเหรอ เดี๋ยวกูลองมั้งดิ
เขาไม่มองหน้ามึงกันเลยอะ
พูดให้คิดได้อีกแล้ว
แล้วมายืนทำปากจู้ทำไมเนี่ย
เอา จู่ในแล้วป้ากูอยู่นี้
เอาเอาเอาเปลี่ยนเร็ว
เอาปะ มึงบังดีๆนุ่นแล้วเวลาเจ๊คนนั้นยักคิ้วมึงอย่าหันไปคุยนะ
เร็ว
รู้เปล่า
เอาเอาเอา
อายกูหน่อยคนเยอะว่ะอายเข้า
ร้านโรตีตรงไหนนะ
นู่นนู่นนู่นหัวมุมนั่นแหละ
อะ
มึงอย่า
หัวมุมตรงนั้นเหรอ
เออมันน่าสงสารเป็นไอ้ทอง
ใครใครไปตั้งโรตี
โอ้ย
อะไร
เดี๋ยวค่อยกิน
ก็
มึงไม่เห็นเลย
ก็กูอยากกินโรตี
ให้เดี๋ยวกูให้เด็กไปซื้อให้บังกูก่อน
เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยน
มึงมึงไม่คิดว่ากูจะอายเลย แล้วเสื้อผ้าอยู่โน่นปิดร่างคุมร่างให้หน่อย
เอา เอา
คุมร่างกูที นั่นแหละ
ไปมึงก็หยิบเร็วๆเร็ว
เออ มึงให้คนเห็นนะไว้คุมร่างกูไว้อืม นั่นแหละเดี๋ยวคนเห็นก็จะอายเข้า โอ้ยซื่อจริงๆผ้าเย็นตูดแวบอยู่เนี้ย
ก็มึงบอกให้คุมร่างและนี่ไม่ใช่ร่างเหรอ
มึงเห็นไหมคนหากันครืนครืนครืน
อืม
เสี้ยนตามตูดกูหมดแล้วเนี่ย
เอา แล้วมันก็ยืนขึ้นสิ
มึงก็บังดีๆที่
จะนั่งทำไม
บังบังสูงๆหน่อย
เอาเอา
เออนั่นแหละ หมด
เอา
เออดี
นั่นแหละ รับรองไม่เห็นมึงไม่เห็นใครแน่
แค่แค่นี้กูก็ไม่อายเข้าแล้ว
เออ
เออดังแน่เที่ยวตีสำโรงกูอะ
อ่ะ
เออนั่นแหละเนี่ยมึงมึง ฟังดีๆระวังคนเห็นท้อง
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นกูบังมิดแน่ ผ้าพื้นไปเลยไปเธอ
เมื่อยหน่อยแต่ให้กำลังใจสู้ๆนะ
เออ นั่นแหละ
ไม่ใช่หัวหน้านี่อยากจะด่าเลยเกิน
เอาเอา
หัวหน้าผมอายจริง
ไม่ต้องอายหรอก
วันนี้ไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลย
อืม
โอ้ยชีวิต ไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกไม่ได้เรียนเซนต์จอห์น พ่ายกูใส่เหมือนครูอังคณาเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นครูโรงเรียนไปแล้ว
มันยังไงไม่รู้มัน
นี่มึงใส่ถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมันลำบากว่ะ นั่นเอาไปเลย
เออ ไปไปไปนู่นลงไปข้างล่างนู่น
ไป
นี่นี่
นะอ๋อมีคน
เอา
ขอบคุณครับ
อ้าว คนหรือจิงโจ้
เดี๋ยวขอให้รางวัลขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย ไปไหน
อันนี้ของใครนะอโนอาเดี๋ยวขออนุญาตฝากไป